สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมกับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
ออกจากป่าพุ่นเนาะค่ะบ้านนั้นฝนตกครบๆมาบ้านนี้ฝนตกเสาพอดีนะคะเห็นปะอันนี้เพิ่นได้เห็ดปวกหลายๆหาจังใดเฮาบ่ต้องเฝ้าอันนี้ก็
เปียกๆอยู่
เฮาได้หน่อไม้เมื่อนั้นเนาะเนี่ย
นั่นครับ
ดูค่ะพาพี่น้องเอาหน่อไม้ไปพร้อมรถ เฮาอยู่นี่เนาะ เห็ดนี่ก็เด้อ
ผมก็ ก็ข้างนอกฟรี
สอนแล้วไปแบบ
แล้ว
นอนไง
มีปะ
มันก่อนนั่นก่อน ตัวนี้นอนง่ายเอามีดไหมเนี่ย
งามสองหน่อ
พูดอ่ะน้องทางนั้นน่ะมันก็ไม่เห็น
คนละทางเลย
บ่กับเบิ่งนึงนี่นะ
สองหน่อครับ งาม
อยากหาเห็ดปวกน้ำอยากกินทั้งเห็ดปวกอยากหาทั้งหน่อไม้ค่ะ
โอ้งาม
เห็ดปวกออกเป็นอย่างนี้หน่อเนาะ
แม่นไป ตัวกลางปะ ถึงปะ อีกหน่อยหนึ่งฟังกันปะ
มองเดียวกันที่นี้ปะ
งามเลย
ชะลอความบาดเจ็บลงได้หน่อยนึงค่ะ มองอยู่
ป้าได้คือป้าได้บ่
เอ้ามันคือเหลือแต่เครื่องหัน
มันหัก
เขาดึงออกมามันหักก่อนมันหักที่ตรงหัน
แม่น มันหักที่ตรงนั้นมันหนีบ โอ้งามอยู่เนาะ
อ่อนเนี่ย ใส่ตะปูนี่ไปเนี่ย ตะน้อยไงพี่น้อง ไปเลาะต่อค่ะเทื่อหมานเห็ดปวกเด้อค่ะว่าสิให้พี่น้องเจอโซกสองสั้นอยู่ยังบ่ได้
ไป
ยังบ่เจอแจ็คพอต ดอกเดียวกับมันบ่พออยู่ เข้ามามังหันบ้านเพิ่นร่างเห็ดตัวอีกตัวอยู่เตยไปบังเข้าป่านี่อีกเฮาซะดอก
ไล่ ไปเจ้าหมันเนาะ
ไม่กันตัว
มาทางนี้เด้อมาทางนี้เด้อ
น้ำใหม่ลำเทียน อุ้ย
โอ้ยระวัง งามนี่เพิ่น
บ่ได้ขึ้นสูงเด้อพี่
แต่อยู่กลาง
มันอยู่กลางค่ะ เราก็เลยได้เอาไม้กอมา แบบหน่อไม้ยังงามอยู่ค่ะ
ไป งามนี่ มันพร้อม ไปตอกต่ออีกครับ งาม
มีมูบ่ ที่หาดอกอุ้ยอีหยังบอม
เนี่ย ยังบง
โอ้ยอีหยังก็เจ็บแท้
ยังบงบาดเจ็บเลย
ที่ต้องโตนั่นแหละตี โอ้ยเจ็บนี่
โอ้เห็ดปวกกิ๊ก เดี๋ยวมูเพิ่น
สี่ดอกบำหาดอกตุ่มก็ยังบ่พอเอาไว้ก่อน นั่น ฝนตกอีกละเห็นบ้าง มาตกลงมาดูแดดอยู่สิงึดละ ดอกตุ่มก็มีอยู่แต่ว่าน่าจะเกินอยู่ เพราะว่าล้ามไปอยู่ที่แบบ
น้ำอยู่ป่ะ
ล้ามแบบน้อยๆนี่ นั่น
อันนี้ได้กิมน้ำเพิ่นละมั้งนี่
ไปจากปนกันนะ
นี่
งามๆป่ะหาเนื้อใส่กันมาเนี่ย
เบิ่งเบิ่งนี่เด้อ งามนี่
ถ้าดอกตูมก็สิว่าเห็น เด้ มันเก็ดดอกค่ะ
งาม
พี่น้องมึงดูแดดก็ยังฝนตก
เอาตกแล้ว
<laughs> สงสัยเพิ่นสิอยากให้สาวเสริมไปพักผ่อนบ่บำ ทำไมก็งามๆเห็ดปวกก็ออกข่อยก็บ่อยากพักบัดนี้พี่น้อง
ตกไป
เอา
ฝนตกไปก็เขา
เกิดอะไร
ให้เขาป้าละ
เกิดอะไรขึ้น โอ้
น้ำตัวเนี่ย
เพิ่นเอาเมื่อแฟน เอาเมื่อเห็นน้องมันส่ง
ใหญ่หลายบ่ขาด
คนก็หมดพลัง
เดี๋ยวก้อยก้อยก้อย ตกแล้ว
น้ำกระดอก
เคลียร์มานี่หนึ่งเนาะ
พ่อเห็นกันเด้อใช่พี่น้องเบิ่งงามๆกันมาแต่พ่อหาดอก
เนี่ยมันเฮ็ดแล้วเพิ่นเอาหน่อไม้มาได้
เล่นกันวุ่นไปแต่ได้เปลือกหน่อไม้
<laughs> อันนั้นเนี่ยไปเขา
เปลือกหน่อไม้เพิ่นเอาปอกพร้อม
เนี่ย
ผู้ลางคนมาหาหน่อไม้เพิ่นบ่ได้หาฟ้าวหาหยังเนาะเพิ่นปอกเมื่อน้ำพุ่นที่พี่น้องดีดี เต็มป้าเห็ดปวกอยู่หรอก
ไป นั่นเช้าแล้วบัดนี้ ก็สิได้เด้
พี่น้องว่าคันบ่เอาน้องสิ
ไม่ได้หน่อไม้
เฮาก็บ่ได้หน่อไม้
มันอยู่กลางๆมันมาละ
นอกจากสิเขาป่าใหญ่ที่ว่าคนบ่ค่อยไปอีหลีเนาะ เอาย้อนไปไว้กระสอบเลยนะ
เออ
เอาพี่นะ
น้ำเย็น
ห่วยห่วยห่วยอย่าเปลี่ยนทิศทางใด
ต้องมักสองมือมามักมือหนึ่ง เอา เขาเหลือมันอยู่กลางๆ
เอาบ่แม่นหน่อไม้บัดนี้ เอาหน่อมันตกแล้วต้นน่ะบาง เหี้ย
เอา
เอาก่อนเอาจ้ะเห็นนะ
แล้วก็ไปเกาะเอาคน ตกละเออ
ที่เดียวแล้วมันขึ้น
ที่สม
หน่อไม้เพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นกะ สีเดียวกันมาก เอาไปนึ่งแต่แบบเนาะ แบบนี้เอาไปนึ่ง ฟักหน่อไม้มันไม่ได้อะไรแต่หนึ่งอ่ะมันงาม มันจะเป็น หน่อไม้กรอบ แซ่บกรอบปะ
ไป
ต่ออีกเหรอ
งาม ก็สิได้เนาะ นี่งาม
เลี้ยมไปเลี้ยมมาได้เต็มกระสอบยังไงครับเบิ่งเด้อค่ะ โอ้ย
ตกลุม
โอ้ย พี่น้องแหนงเพิ่นมันงามแหนงกับซ้ำนกอ่อน
สองน้องงาม
เนาะที่ทางนี้เพิ่นดัง นี่ปัว
อะไรดอกปะ
เดี๋ยวอะไรหยิบมานะ ตามสไตล์เพิ่นนี่มาเบิ่งแม่ งามเด้ ออกโอ้ดอกจูมก็หลายเยอะ มันมีหมู่ใหญ่ดอกเต็มที่ก็สิ10กว่าดอกพี่น้องค่ะปีนี้นะ นี่นะคอยจะเดือเพิ่นเพราะว่าเพิ่นนุ่ม
โอ้มันไปซ้อมมันนี่เนาะ
เอาไปสิ เอาเห็นขานี่ นี่มันละหยิบมันละยอมไป ได้โศกสองสั้นได้โศกสองสั้นสองสั้น
นั่นนะ ก็ต้องหาแบบนี้แล้วคงขึ้นมานี่
สวยอยู่เด้พุ่นน่ะ
สวย
บ้านพี่น้องสิเก็บก่อนนะคะ
เห็นมั้ย โอ้ดอกจูมอะไรอ่ะ
ดอกกุมกระไรเด้อ
นี่
มันห่างแต่ว่าออกไปเมื่อพุ่นน่ะกำลังแผ่แว่แผ่แว่อยู่ค่ะ
พี่
คอยกระหลงเต้นก้อนน่ะเนาะ กำลังงามค่ะทอกันมาเลยเนาะบ่ำเนาะที่เก็บมาเพิ่งพี่น้องแข็งกระดิดซ้ำเห็ดปวกไก่หน่อย
นี่ดอกจูม
เลี้ยงไว้ดีๆกัน คิดดินไม่เชื่อนั่น
ดอกจูม
ว่าเห็นดอกนี่ซ้ำที่เนี่ย
ไม่เห็นดอกไง
เห็นดอกน้อย มีป่ะเนี่ย พี่น้อง นั่นนั่นนั่นอีก
นี่เลย
พิบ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  ดอกจูมมีไหม นี่แต่นี่กิมดีสันได้บ้างเขาเก็บเห็ดปวกจิกนะเนาะยกเว้นเก็บเห็ดปวกไง เอามีดอันนั้นไปทางเอาอันนี้เขาไม่ได้กิมเลิก อันนั้นล่ะขา มือขวางมือ ขาวดิเนี่ยว่ามันจำดำ ปลูกคือแต่ว่าคือไก่หันคือขนมาเคลียร์มันเหลือเพิ่นอีหลีเด็ดเนาะบ่ำ เหลือกระยาละกระโศกเขาเอาอยู่บ่เนี่ย เด้ดอกนั่นข้างในนี่ ต้น
ทำนั่นงาม
เราก็ได้ใส่เห็ดจริงๆเด็กยังงามๆอยู่
ดอก
ย่างเข้ามาก็ต่ำปึ๊กนี่รถคือเป็นแต่ได้แท้ดอกจูม ว่ามันมีทำนี่ป่ะบอม ว่ามันมีทำนี่ป่ะ มันห้อยมันกินเนี่ยนะบอมนะ
เนี่ยมันกิน
เห็นป่ะ
มาทั้งเห็ดมาทั้งหน่อไม้
ทั้งเห็ด
ระวัง สอดของฉันกุดมา เอาละ เดี๋ยวไปให้แล้ว
อ๋อหมูนึงนี่ตะบัง
พุ่นเนี่ยอยู่แก่ต้นไม้ต้นเฮียงเห็ดนังพุ่นโพ้นพุ่น
เอ๊ะ
พุ่นโพ้นพุ่นจอง
เก็บอันนี้ละเนาะกับนายงูดำเบ้ากันนะมันยืน ว่า บามถ่ายรูปไว้ให้ค่อยแน่ค่อยเอาจากสัวเอาไปโซพี่น้องตะปูตะปีอยู่ลูกพี่น้องสิว่าเฮ็ดหยังนี่ บ่ได้ เก็บเท่าใดได้เท่านั้นรถเพิ่นเนี่ย ว่ามีหลุด ดอกน้อยๆก็ยากพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง ที่ว่าเสริม ปีอันใดก็เอาได้พันขาปุ่มเนาะผ่านเฮ็ดปวกตาบเอาโลด เอาไปเท่านั้นหน่อย ปกติเพิ่นนี่มากเกิดอยู่ในเงาอันหยังก็ น้ำเงาโพงไหมโอ้ยพันขายาวดีอยู่ดิบ่ำฉันคือจังไปก้นสันแล้วป่ะ ว่าแม่นขาปุ่มๆอันนี้พันขายาวพี่น้อง
ขายาวเลย
โอ้ ดูพี่น้องกูนะ เห็นป่ะ
บริกลทางนั้น
ได้คนถอนเอาคือเห็ดปวกหลวงเนี่ยเนาะ แต่ว่าก็ได้กินอยู่เพราะว่าบางหมองมันก็หญ้ามันนั่นงามป่ะพี่น้อง
ยาวยาวไปพุ่นเห็นป่ะ
โอ้ย โอ้ย พุ่นนะพุ่นนะที่หาดอกไปเอาพุ่นกัน ไปพุ่นกัน
ก้มไปว่าอีกด้วยมันลามออกไปไหน
จอม เพิ่นออกห้างเพิ่นก็เลย
มุก
กินหมด บ่ อันพันดีอยู่แต่ว่า
แมงกิน
แมงกินหมด
งาม
งาม โอ้ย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  รู้สึกว่าตัดขาด มีด จุ๊บเอ้ย
งามดีล่ะ
ดอนนี่ต้องไม่น้องใหม่งามแล้วก็เห็ดปวกก็ออกดีดี
โอ้งามตัวนี้
น้องงาม มาแต่ละเทื่อก็ได้ตะเบิง
รอบนี้บ่ได้เบิ่งได้พร้อม
เด้นอนตามกับมีอยู่ เดี๋ยวนอนอีกกัน
กันพี่สองน้องงาม
โอ้ยมันเหมือนไปหมดนะปั๊มเอ้ย
ต้องเขียน ขายแล้วบ่ ขายแล้ว
ตั้มๆนั่นแหละ น้ำนี่ นอนอยู่ตั้มๆนี่แหละพี่น้อง แต่ว่า โอ้หมาเห็ดค่ะ เหลือเห็ดปวกฟานได้มือนี่นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้เป็นกระต่ายเห็ดซะละ เหลือเห็ดปวกฟานยังไม่ได้ นะต้นงาม
งาม
หน่อใหญ่ๆหาดูระดับกลางก่อนนะ เพราะว่า ระดับเลยขึ้นไปเห็นละ อีกนอหนึ่งอยุ่ใส่บ่
พุ่นตกพุ่น
โอ้ยฝันออกสิบุตรไปเลย นะยันเลยขวางยันนั่น
งาม งาม
มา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 พี่น้องพูด
พูดดิ
ปั๊มเป็นหมู่ไปโอ้ยฉันไม่ได้เห็นพุ่นแล้วสายเดียวกันมามาเลยมาอีกแล้วมือนี่พี่น้องคุณ สุกดีของข่อยอีกแล้วนุ่มๆเอ้ยพี่น้องนุ่มๆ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 โอ้ยยุงจ๋าอย่าเพิ่งกัดแม่ แม่พ่อเห็ดปวกแล้ว ตอนนี้ก้นแม่ร้ายหมด ขันหมด
งามดีเชียว
งามงามต้องเป็นพันนี้ไว้แล้วเนาะปั๊มเนาะ แต่ว่าซีเมนต์บ่จุ่มแล้วล่ะฉันเบิ่งละนะมันจะโผล่มาแล้วล่ะ
มันจะไว้ละ
เพราะว่ามันเป็น เพราะว่ามันเป็นสายไปอยู่คือสิบ่เหลือลูก เดี๋ยวนะนิดนึง แต่ว่าเว้าก็เว้าคันเฮาดึงบางดอกเอิ้นว่าหยังก็บัง เพิ่นเหนียวน่ะเนาะ มันก็สิขาซ้ำเพราะขาซ้ำแล้วมันก็สิบ่สวย จังซี่ถึงว่าเพิ่นจะน้อยแต่ว่าขาเพิ่นบ่แตกเด้ มันจะมาสะสมแต่อยู่หม้องแก่นๆจังซี่ บัมบัมไปมันมีดอกจุ่มบ่ซั่นมีอยู่เด้อ ไปเคลียร์เด้อบัดนี้เด้อ เบิ่งกันแป๊บนึง พันหน่อยแต่ว่าพันงาม เพิ่นนั่นเก็บไปเพิ่นก็ อันยังก็ได้คือเฮาเก็บนี่แหละพี่น้องเห็ดปวกมันเป็นบางปีเด้ พุ่นน่ะรุ่นถอนบ่ขึ้น งาม
เหยียบ
เคลียร์ไปด้วยแบบ ตายตายตาย
จักดอก
ที่ไม่ใบไม้คือเคลียร์ งามงาม โอ้ยเหี่ยเลยพุ่นน่ะพี่น้องงามเหียงโอ้ยสวยเด้
มาอยู่
เนี่ยเบิ่งดูมาอีกบ่มีแต่อยู่เหงานี่โอ้โห เกิดอยู่ ตรงใดนี่โอ้ ขอหน่อยเด้อมันกินบ่ได้
งามดีนะ
พี่น้อง กำลังงามๆขอเหยียบบ่ว่าเครือใหม่เนาะ
งามนี่
เอื้อยเพิ่น เอื้อยเพิ่น เอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่น
งาม
ลุมอีกเด้พี่น้องเพีย อันลุมอีกค่ะ เพีย เพีย
หลายดอกอยู่
พี่น้องเบิ่งมาพออีกละเอาเก็บดูต้นตอน
เป็นใหญ่มันอยู่นี่
สายอยู่ดิเนาะแสดงว่าอ้อมผล นี่เดือนหน้าไปถ้าเสริมจะมีอันนี้ไปเก็บเห็ดปวกจิก เพราะว่าเสริมสิปาดแบบนี้
น้ำไปหอดต้น
เสริมสิปาดแบบนี้ ที่บ่ขุด ขุดไปก็บ่มีประโยชน์นะพี่น้อง
เบิ่งหมูเขาเก็บเห็ดด้วย
ถ่ายพี่น้องหมุนกว้าง
ก็สิหมุนเข้าไปได้บ่แม่นเป็นเปลี่ยนเนี่ยพุ่นน่ะ เพิ่นมาแค่นี้เห็นบ่คึมๆมึงสิ ไปหาต่ออีกครับ
พี่น้อง
มาสองตัว
บอกพี่น้องแล้วว่าสิมากอันนี้ก็ มีโศกสองสั้นพูดน่ะ ไม่ได้หน่อยๆเด้อค่ะ ผมบ่เกือบโลอยู่บ่เนาะแบบเนาะ
แม่นครับ
อยู่สั้นลุ่มอีก
เก็บไปเก็บมาเขาก็มานอยู่ครับ
โอ้ ว่าแล้ว โอ้ย ไปถิ่มนอนเนี่ย เราก็ตอดเกาะละ ก็สิบ่ป่วยรวย โอ้เห็ดปวกกัดมือเก็บเอง เก็บเห็ดปวก 2-3 มื้อน่ะพี่น้อง มือสอดมืด มีสารอย่างน้อยเห็ดปวกเนี่ยพูดน่ะ มือสอดหมดเพราะว่าเก็บแล้วมันบ่พอเอามาล้างอีกมันบ่ล่ะพูดน่ะ กัดเซาเสือน่ะจะได้ไปใส่พลาสเตอร์ เห็ดปวกกัดเว้าให้ผู้เพิ่นบ่เคยได้ยินเพิ่นก็สิบ่เชื่อเด้เนาะแบบเนาะ
แม่นครับ
มือสอดหมดนะค่ะมือบ่ได้หยาๆอันหยังเกาะ มือไผยาๆ มือไผที่ว่าแตกน่ะ เนี่ยพี่น้อง อยากให้มาล้างเห็ดปวกซอย มันกัดออกหมดเลย เหลือมงๆ ค่ะ อะไรนะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ก็เกือบเต็มกระสอบพุ่นนะค่ะ แล้วก็ได้เห็ดปวกอีหลี เพราะว่าเฮารู้ว่าป่านี่มันก็ยังคงเหลืออยู่เนาะค่ะ แต่ว่ากระซอกยังไง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องนะคะ